สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวล่าสุดที่ฤดู Autumn นะครับ ของตัวซีรีส์ที่ 49 เนาะเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำ quest พวกนี้ได้นะครับทำ 50% จะได้การ์ด Backstage เอาไว้แลกรถเนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นภาค 4 นะครับ ตัวนี้เป็น quest ถ่ายรูป Lamborghini ที่หอคอยนะครับ ใช้ Lamborghini คันไหนก็ได้ตรงประภาคารตรงนี้นะครับ ใช้ Lambo คันไหนก็ได้นะ มีคันไหนก็เอามาเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มีเขียนว่า Lighthouse ขวาสุดของ map เลย กด P เข้าโหมดถ่ายรูปแล้วก็กด Enter เพื่อถ่ายรูปนะครับ ถ่ายให้มันติดทั้งตัวหอคอยตัวนี้แล้วก็รถเรานะครับ แล้วมันจะติ๊กถูก 2 อันแบบนี้ครับ ถัดมาเป็น4 quest ย่อยนะครับ ด้วยรถหมวด Extreme Off-Road นะครับ ตัวนี้ จะมี4 quest ตามจุดสีชมพูด้านล่างนะครับ ที่เป็นจุดๆ4อันนะฮะ หรือตรง chapter 1/4 นั่นนะครับ quest ที่ 1 ให้เอาคันนี้ออกมาขับนะครับ เป็น Hellcat เนาะ แนะนำให้ใช้รถตามผมนะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ขวาบน เดี๋ยวผมจะแปะวิธีโหลดไว้ให้นะครับ ตัวนี้ครับ ถัดมาข้อที่ 2 ก็คือให้เราเนี่ยเล่นชนะ cross country 3 ครั้งนะครับ มีวิธีการง่ายๆครับ ESC ออกมา Creative Hub นะครับ แล้วก็เลือกที่ Event ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Trending Today เนาะ ให้มาเลือกเป็นอันแรกนะครับ Easy Win ใครหาไม่เจอให้เอาโค้ดไปกรอกตรงช่องค้นหานะครับ โค้ดนี้ไปกรอกเลยนะฮะ โอเค ก็ขับตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวตามบอทขับตรงไปเลย เข้าเส้นชัยไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวตามบอทเนาะ เรียบร้อยเท่านี้เป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาเป็น Wicked Skill 20 ครั้งนะครับ ก็คือให้เราไปชนเรื่อยๆ ชนแล้วก็โดด แล้วก็ชนนั่นชนนี่ไปเรื่อยนะครับ นี่ทางชนรั้วชนโดดเนินนั่นนี่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น skill ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Wrecking Ball นะครับ เอาตัวนี้ 20 ครั้งนะ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นสะสม 9 ดาวจากการกระโดดนะครับ ก็ให้เลือกด่านที่กระโดดได้เลยนะ เอาตรงไหนก็ได้ที่เป็นสามเหลี่ยมลูกกระโดดนะครับ ก็สะสมจนครบ 9 ดาวนะครับ โดดซ้ำๆอยู่นั่นแหละ โดดไปโดดมา โดดนั่นโดดนี่นะครับ จนครบ 9 ดาว เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จแล้ว ถัดมานะครับ เป็นแข่งกับบอทชนะ2/3 ตานะครับ ด้วยรถ Lambo Class A 800 เนาะ ใช้ Lambo คันไหนก็ได้แต่ขอให้เป็น A 800 นะครับ กดไฟทิ้งเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันจะให้เราไปแข่งนะครับ มันจะมีแต้มสีฟ้านะครับ ให้มันนำนะครับนำบอทเนาะ แต้มสีฟ้านำบอท2ตาขึ้นไปนะครับ ถัดมาเป็นแข่งกับรถวิบากนะครับ ตัวนี้เป็นมอไซค์นะครับ เราขับรถเก๋งแข่งกับรถวิบากนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปมอไซค์เลย ก็ขับไปแล้วก็ให้มันได้ที่1นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นมินิเกมนะครับ 3 ด่าน 5 ตาแพ้ชนะห้ามออกนะครับ จะใช้รถเป็นคลาส A 800 เนาะ ทางที่ดีก็ชนะไปเลยนะครับ อาจจะใช้รถพวกนี้ครับ คลาส A 800 คันไหนก็ได้ ในนี้นะฮะ ถัดมานะครับเป็น quest ทำความเร็วนะครับให้ได้329นะครับ ทำ top speed เข้าแถบถ่ายรูปแชะนะครับนี่แถบถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับให้เราไปตั้งไกลๆเลยแล้วก็ขับมาเข้าตรงนี้นะฮะใช้เป็นตัวนี้ครับ Moddler MT 900นะครับ หาได้ในราคาประมูลหรือว่าเอาการ์ด Backstage ไปแลกได้นะครับคันละประมาณ 400,000 เนาะแล้วก็จูนนี้นะครับใครมีอยู่แล้วไม่ต้องโหลดใหม่นะครับใช้จูนเดิมได้เลย ก็ขับไปเลยนะครับให้ได้239ทางขวามือนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาครับเป็น quest กระโดดไกลให้ได้215เมตรนะครับ ใช้คันเดิมได้เลย ตรงนี้นะครับอยู่ขวามือเลยนะ ก็ขับเข้ามานะครับข้างในปราสาทแล้วมันจะมีเนินตรงนี้นะครับให้ได้215นะครับตรงเลขตรงกลาง เรียบร้อยครับเสร็จครับ ถัดมานะครับเป็น quest รักษาความเร็วให้ได้160นะครับ วิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะมันจะมีขีดสองฝั่งนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับเห็นไหมขีดสีขาวๆนะครับสองฝั่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปเลยครับ ตรงไหนตัดได้ตัดนะครับขับบนผมก็ได้มันจะมีทางให้เราตัดอยู่ แต่พยายามอย่าหลุดออกเส้นทางไปนอกเกินไปนะครับมันจะทำให้เราไม่ได้แต้มนะครับไม่ได้นับความเร็วเนาะมันจะขึ้นเฟลนั่นเองนะครับตรงไหนลัดได้ลัดเลยครับนี่ลัดได้ลัดเลยแล้วก็เข้าแถบตรงนี้ครับเรียบร้อยนะครับเริ่มจากฝั่งหนึ่งไปหาฝั่งหนึ่งนะครับเสาหนึ่งไปหาเสาหนึ่งเนาะ ตัวนี้นะครับเป็น quest แข่งกับบอทนะครับ3ด่านขาวให้ติด top 3นะครับด้วย Highly Skill นะครับผม ด่านมันอยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นรูปรถ2คันนะครับในเมืองด้านบนเลยสีส้มนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะแตกออกมาเป็น3ด่านขาวแบบนี้ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็ให้เราเข้าไปเล่นทุกด่านตามนี้เลยใช้เป็น Lambo คันนี้นะครับ Gallardo LP 570นะครับ แล้วก็จูนที่ใช้เป็นจูนนี้นะครับ ก่อนมาเล่นให้ตั้งค่าความยากตรงนี้นะครับด้านล่างเลยที่เป็นรูปรถนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็มาตั้งให้เป็น Highly Skill แบบผมนะครับที่เหลือเปิดบนผมได้หมดเลยนะครับผ่านแน่นอนไม่จำเป็นต้อง 100% นะครับ นี่ก็ได้ที่1นะครับอันนี้ถัดมานะครับด่านที่2เนาะ นี่ด่านที่3นะครับ โอเคถัดมานะครับแข่งด่านตัว3ด่านขาวเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่แข่งนะครับ ใช้ Highly Skill เหมือนเดิมนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับด่านอยู่นี้ S2998 Hypercar ครับ พอเข้าไปปุ๊บมันจะมี3ด่านแบบนี้ออกมาฮะ ใช้เป็นคันนี้นะครับ918 Spider นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เข้าไปเลย เรียบร้อยฮะ ชิปโอเคเสร็จแล้วนะครับ ถัดมาเหมือนกันครับเปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยนด่านครับ ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับแค่เลือกรถแล้วก็เลือกจูนให้มันตรง กับด่านที่มันต้องการนะครับ ด่านอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปเลยมันจะมีข้างใน3ด่านแบบนี้ครับใช้ BRZ นะครับ แล้วก็จูนนี้ฮะ โอเคด่านที่3แล้วนะครับ ถัดมาครับตัวนี้เป็น quest ขับห้ามชนแบบจับเวลานะครับห้ามกดย้อนกลับด้วยนะพอกดเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีด่านเล็กๆให้เราดูนะครับด้านในเลย ตัวด้านล่างนี้นะครับด่านเล็กเนี่ย กดเข้าไปเล่นตรงนี้เลยนะ ห้ามย้อนกลับห้ามชนนะครับ ตัวนี้เป็นเข้าร่วม online adventure นะครับหรือว่าลง rank นะครับ ใครที่เพิ่งมาเล่นเนาะก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับให้ไปเล่น Quick Play ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกนะมาที่ออนไลน์นะครับแล้วเลือกอันด้านล่างนี้นะครับสำหรับใครที่ปลดล็อกตัวนี้แล้วให้เล่นอันด้านล่างนี้ครับหลายๆสีเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะมีด่านให้เลือกนะครับแนะนำให้เล่นอันที่3นะครับจบไวดีนะฮะ อันที่3นะครับ โอเคหรืออยากเล่นอันไหนก็ได้นะแล้วแต่เรานะ ใครยังไม่ปลดล็อกนะครับให้มาเล่นอันข้างบนก่อนนะครับตัว Quick Play ด้านบนนี้เลยนะฮะกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้มาเลือกด่านที่เราจะเล่นในตาถัดไปนะครับเล่นสัก3ตาหรือว่า5ตาประมาณนี้นะครับมันจะได้เลเวลมาจนเป็นเวล3นะครับเราถึงจะปลดล็อกด่านออนไลน์ได้นะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ